ພະທາດຫຼວງວຽງຈັນ ຄືທ່ານຜູ້ຊົມເຫັນຢູ່ໃນປັດຈຸບັນນີ້ເຫັນບໍ່ນີ້ຄືວ່າເປັນພາບບັນຍາກາດທາດຫຼວງວຽງຈັນທີ່ຢູ່ເມືອງໄຊເສດຖານະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ຕອນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຢູ່ທາງເບື້ອງໜ້ານີ້ມາໃນປີ 2025 ເພິ່ນກໍໄດ້ມີການກະກຽມເຮັດແບບເກົ່ານີ້ໃນເບື້ອງໃນເພິ່ນຈະວາງສະແດງຮູບພາບແຕ່ລະໄລຍະການກໍ່ສ້າງທາດຫຼວງທີ່ໄປທີ່ມາທາດຫຼວງເປັນແນວໃດນີ້ໄປຕິດຕາມໃນມື້ບຸນເພິ່ນຈະມາສະແດງໃຫ້ໂຮຊີດາ
ໝາກສີດາ
ໂລ 30 ແມ່ນບໍ່
ໂດຍ
ໂລໜຶ່ງມາໄດ້ຈັກໜ່ວຍເບິ່ງເນາະ
ໜ່ວຍນ້ອຍກໍສີ່ໜ່ວຍ ໜ່ວຍໃຫຍ່ກໍສາມໜ່ວຍ
ເອີ ເອົາໂລໜຶ່ງ
ເອົາໜ່ວຍນ້ອຍໜ່ວຍໃຫຍ່
ສວຍງາມພີ່ນ້ອງຖືວ່າການຕົບແຕ່ງປະດັບປະດາໃນຂໍທີມງານຂອງເພິ່ນທີ່ມາຕົບແຕ່ງໃນສວຍງາມອີກໃນປີ 2024 ເບື້ອງຂ້າງກໍຈະມີຕິບເຂົ້າແຕ່ປີນີ້ບໍ່ມີຕິບເຂົ້າຫຼືວ່າເພິ່ນຈະເອົາມາໃສ່ເບື້ອງສະບາຍດີຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ YouTube ສະຫວັນບ້ານນາພີ່ນ້ອງມາຕອນທີ 2 ທີມງານຊ່ອງສະຫວັນບ້ານນາຈະນຳພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປຮັບຊົມບັນຍາກາດເດີ່ນພະທາດຫຼວງວຽງຈັນກ່ອນຈະເປີດງານບຸນນະມັດສະການພະທາດຫຼວງວຽງຈັນປີ 2025 ທີ່ຈະມາເຖິງນີ້ຕອນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ຢູ່ທາງເບື້ອງໜ້າພະທາດຫຼວງວຽງຈັນຄືທ່ານຜູ້ຊົມເຫັນຢູ່ໃນປັດຈຸບັນນີ້ເຫັນບໍ່ນີ້ຄືວ່າເປັນພາບບັນຍາກາດທາດຫຼວງວຽງຈັນທີ່ຢູ່ເມືອງໄຊເສດຖານະຄອນຫຼວງວຽງຈັນຕອນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຢູ່ທາງເບື້ອງໜ້າຫຼັງຈາກນັ້ນຂ້າພະເຈົ້າຈະນຳພາທ່ານຜູ້ຊົມເດີນໄປເບື້ອງເທິງໄປເບິ່ງວ່າເພິ່ນມີການກະກຽມຫຍັງຢູ່ເດີ່ນທາດຫຼວງນັ້ນກ່ອນຈະໄປຕິດຕາມຮັບຊົມຂໍຝາກກົດໄລກົດຕິດຕາມກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນໃນຊ່ອງສະຫວັນບ້ານນາເດີທ່ານຜູ້ຊົມເພື່ອຈະໄດ້ຮັບວິດີໂອໃໝ່ໆມາໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ຮັບຊົມຕອນຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງໄປຮັບຊົມເບື້ອງເດີ່ນທາດຫຼວງພ້ອມກັນພີ່ນ້ອງນີ້ຄືທ່ານຜູ້ຊົມເຫັນກໍຈະເປັນທາດຫຼວງວຽງຈັນຖືວ່າພາບບັນຍາກາດກ່ອນບຸນນະມັດສະການທາດຫຼວງທີ່ຈະຈັດຂຶ້ນໃນລະຫວ່າງວັນທີ 1 ຫາວັນທີ 5 ເດືອນ 11 2025 ທີ່ຈະມາເຖິງນີ້ກໍຖືວ່າມາເບິ່ງແລ້ວ ພາບບັນຍາກາດໃນອ້ອມຮອບເບື້ອງຂ້າງກໍໄດ້ມີການອະນາໄມເລີ່ມຕົບແຕ່ງຖືວ່າສີສັນປີນີ້ຖືວ່າຄຶກຄື້ນແນ່ນອນພີ່ນ້ອງປີ 2025 ນີ້ຄຶກຄື້ນແນ່ນອນນີ້ຄືທ່ານຜູ້ຊົມເຫັນຢູ່ໃນນີ້ນີ້ໃນສີສັນລັກສະນະຕ່າງໆ ກໍໄດ້ມີຜູ້ຄົນມາເບິ່ງມາຊົມຄືວ່າຄ່ອນຂ້າງຫຼາຍພີ່ນ້ອງມ່ວນພໍສົມຄວນບັດນີ້ໄປຍ່າງໄປທາງເບື້ອງເທິງຄືຈຸດນີ້ກໍຈະເປັນເຈົ້າໄຊເສດຖາທີ່ສັງຄົມກໍຖືວ່າສາມາດໄປຕິດຕາມຮັບຊົມຍ້ອນຫຼັງໄດ້ພີ່ນ້ອງຄືທີມງານຊ່ອງສະຫວັນບ້ານນາກໍໄດ້ອັບເດດມາໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໃນແຕ່ລະໄລຍະກໍສາມາດໄປຕິດຕາມຍ້ອນຫຼັງໄດ້ກໍຖືວ່າມີຜູ້ຄົນນີ້ມາຍ່າງຫຼິ້ນມາອອກກຳລັງກາຍໃນຍາມຮ້ອນແລ້ງກໍໄດ້ມາຮັບຊົມ แกถือว่านี่ เจ้าไสเศรษฐาธิราชนี่ ก็ถือว่ามีผู้คน มารับชมมากราบมาไหว้สักการะบูชาที่ได้มา ใน ธาตุหลวงถือว่าบ่แม่นจำเป็นบ่ว่าแต่มือบุญธาตุหลวงถือว่ามือปกติพี่น้องเพิ่นก็ได้เปิด ให้บรรดาท่านผู้ชมได้เข้ามาสักการะบูชาพระธาตุหลวง เจ้าไสเศรษฐาที่อยู่เบื้องหน้าพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นี่คือท่านผู้ชมเห็นอยู่ในนี้พี่น้องนี่ก็ถือว่า คือบรรยากาศในยามหัวแลงพี่น้องใช้เวลาบางๆสั้นๆหน่อยหนึ่งมาพาท่านผู้ชมมารับชม ถือว่าก่อนสิขึ้นเนาะต้องปลดเกิบอยู่ลุ่ม นี่ปลดเกิบแล้วขึ้นไปเด้ อันนี้จะย่างไปอยู่บนกลางบนเดินกว้างๆเพิ่นพี่น้องเวลา จะมีการปรับปรุงแบบใด ตกแต่งแบบใดหลังจากนั้นตอนที่3จะนำพาท่านผู้ชมไปเบิ่งในจุดที่เบื้อง ข้างวัดธาตุหลวงเหนือหั่นพี่น้อง จะไปเบิ่งเบื้องเดินนี้ก่อน ก็ถือว่า บรรยากาศนี่คึกคืนพอสมควรเนาะปีนี้ ในปี 2025 เห็นบ่ ฮอดมือบุญธาตุหลวงให้คนจะเต็มหมดเลยพี่น้องในเดินจุดนี้คือท่านผู้ชมเห็นอยู่ในนี้แต่มาฮอดตอนนี้ก็มาสังเกตเบิ่งว่าคนก็มาหลายพอสมควรนะ
ว่ามึงอยากเมื่อละ
ว่าแต่ว่าในจุดนั้นฮอดมื้อเนาะเพิ่นก็จะมีร้าน ค้าร้านต่างๆขายของกินสุกอื่นๆอยู่ในจุดนี้เพิ่นจะเต็มเดินในเดินย่านนี้พี่น้อง ทีมงานช่องสวรรค์บ้านนาก็จะได้อัปเดตในแต่ละระยะระยะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม เป็นระยะระยะ ก็ถือว่ามื้อนี้ก็เป็นวันที่26 เดือน 10 ปี 2025 มาเบิ่ง บรรยากาศการกะเกียมก่อนบุญธาตุหลวงที่จะจัดขึ้นในอีกบ่พอเท่าใดมื้อนี้ก็ถือว่า ยังอีกเพียง6มื้อพี่น้อง ก็จะถึงแล้ว
จะน้อยบ้านมา
ນີ້เดินท่าหลวงนี่เพิ่นก่อนมีการ ปูยาง ปรับปรุงจุดเป็นขุม ต่างๆก็ได้เป็นที่เหี่ยมห้อยสำเร็จเป็นที่เหี่ยมห้อย ในจุดนี้ก็จะเป็นจัดห้องการคณะกรรมการใน การจัดบุญท่าหลวงในเบื้องนี้ ส่วนเบื้องนี้ก็จะเป็นเดินเบื้องบนก็เป็นประตูโขกทางเข้ามาจากหนองบอน นี่เบื้องนี้ก็จะเป็นทางเดินที่ว่าเพิ่นจะ วางแสดงสินค้าจากห้างร้านบริษัทต่างๆเข้ามาวางแสดงและขายสินค้าอยู่ในจุดนั้น คือท่านผู้ชมเห็นนี่ก็จะเป็นผู้คนมาย่างมาออกกำลังกายในยามหัวแลง ทุกๆมื้อพี่น้องบอกว่าจะเป็น มื้อใดก็จันทร์ฮอด อาทิตย์ในยามหัวแลงก็มีผู้คนมาย่างมาชม มาย่างออกกำลังกายในเดินพระธาตุหลวงนั่นเอง นี่ถือว่า ตกแต่งถือว่าจัดเป็นที่เหี่ยมห้อยพี่น้อง ถือว่าเป็น เพิ่นก็ได้มีการ เฮ็ด ห้างร้านโดยที่ว่ามุงหลังคาเพื่อรองรับอาจจะมีฝนตกก็เลยว่ามุมแบบหลังคานี่สบายพี่น้อง ฝนตกก็จะบ่ได้มีความเสี่ยงเฮ็ดให้ หลังคารั่วถูกใส่เครื่องของต่างๆในนี่ คืออยู่ในจุดทางหน้านี่ท่านผู้ชมเห็นนี่เพิ่นก็ได้มีการเฮ็ด จุดหนึ่งอาจจะเป็นบ่อนวางแสดง รูปภาพ ความเป็นมาของพระธาตุหลวงเวียงจันทร์ในปี 2024 ผ่านมาเพิ่นก็ได้เฮ็ดอยู่จุดนี้ มาในปี 2025 เพิ่นก็ได้มีการกะเกียมเฮ็ดแบบเก่าเนี่ยในเบื้องในเพิ่นจะเห็นวางแสดงรูปภาพแต่ละระยะ การก่อสร้างธาตุหลวงที่ไปที่มาธาตุหลวงเป็นอะไรนี่ไปติดตามในมื้อบุญเพิ่นจะมาแสดงให้ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในจุดนี้ บาดนี้จะเลาะไปสุดทางเบื้องนั้นแล้วก็โค้งกลับพี่น้อง นี่ก็คือเป็นบรรยากาศใน เดินพระธาตุหลวงเวียงจันทร์ก่อนจะ จัดงานยิ่งใหญ่ในบุญนมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทร์ในปี 2025 นั่นเอง ปกติแล้วในเดินธาตุหลวงก็จะมีผู้คนมาหลายอยู่แหละพี่น้องในเมืองปกติในยามหอนแลง ในโซนทางเบื้องแคมเบื้องนั้นก็จะมีผู้คนขายเครื่องดื่ม ต่างๆเพื่อรองรับหรือว่าผู้คนที่มาแล่นมาออกกำลังกายก็จะได้มี บริการซื้อกินพี่น้องนี่ปกติทุกๆมื้ออันนั้นถือว่าเป็นปกติ วันนี้จะย่างไปฮอดพุธหลังจากนั้นก็โค้งมาพี่ ออกไปทางเบื้องนั้น ນີ້ກໍໄດ້ມີການຕົບແຕ່ງກຳລັງປະກອບຫຼັງຄາໂຄງຫຼັງຄາພີ່ນ້ອງ ກໍຖືວ່າເບິ່ງວິດີໂອຢ່າງມືດໆໄດ້ຈັກໜ້ອຍບັນດາທ່ານຜູ້ຊົມ <laughs> ບໍ່ໄດ້ປັບແສງເອົາແບບແສງທຳມະຊາດ <laughs> ຈຸດນີ້ກໍຈະເປັນຜູ້ຄົນມາຂາຍເຄື່ອງນີ້ປະເພດໝາກໄມ້ໝາກຕອກຂອງຢູ່ຂອງກິນນ້ຳຫວານແຕ່ຕ່າງໆເຫຼົ່ານີ້ ກ່ອນອື່ນຕ້ອງຂໍຂອບໃຈ FC ທຸກຄົນທັງພາຍໃນແລະຕ່າງປະເທດທີ່ສະໜັບສະໜູນແລະຕິດຕາມຊ່ອງສະຫວັນບັນນາດ້ວຍດີສະເໝີມາເດີທ່ານຜູ້ຊົມເພື່ອຈະໄດ້ຮັບວິດີໂອໃໝ່ໆມາໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ຮັບຊົມໃນຕອນຕໍ່ໆໄປນັ້ນເອງ ຖືວ່າບັນຍາກາດນີ້ໃນປີ 2025 ນີ້ຄຶກຄື້ນແນ່ນອນພີ່ນ້ອງມາສັງເກດເບິ່ງຜູ້ຄົນມາຫຼິ້ນມາທ່ຽວໃນຕອນນີ້ກໍຖືວ່າເປັນການກະກຽມອີກໜຶ່ງງານທີ່ເປັນງານຍິ່ງໃຫຍ່ຂອງຊາວພຸດທະສາສະໜາທີ່ໄດ້ຈັດຂຶ້ນໄດ້ທຸກໆປີນັ້ນເອງ ກໍຖືວ່ານີ້ຈຸດນີ້ມັນໄດ້ໄຕ້ສາດໄຟໃສ່ເປັນຫ້າງຮ້ານທີ່ເພິ່ນໄດ້ຈັດຢູ່ໃນຈຸດນັ້ນພີ່ນ້ອງເພິ່ນໄຕ້ໄຟໃຫ້ກໍຖືວ່າແຈ້ງຂຶ້ນແດ່ຈັກໜ່ອຍ <laughs> ກໍຖືວ່າຄືທ່ານຜູ້ຊົມເຫັນຢູ່ໃນນີ້ຈະເປັນເຫັນບັນດາລົດທີ່ຈອດຢູ່ໃນນີ້ກໍແມ່ນຜູ້ຄົນທີ່ມາອອກກຳລັງກາຍໃນຍາມຫົວແລງທຸກໆມື້ພີ່ນ້ອງລົດຈະເຕັມແບບນີ້ຕະຫຼອດທຸກໆມື້ເລີຍ ໂຮສີດາ
ໝາກສີດາ
ໂລ 30 ແມ່ນປະ
ໂດຍ
ໂລนึงมาได้จังหน่วยเบิ่งหน่อย
หน่วยน้อยก็สี่หน่วย หน่วยใหญ่ก็สามหน่วย
<laughs> เอาโลนึง
เอาหน่วยน้อยหน่วยใหญ่
ปนกันเลยให้มันได้โลนึง
อันน้อยๆเนาะมันจั่งใด
<laughs> ได้ก็ได้ <laughs> ให้มาซีดาเพิ่นขายอยู่ในโลนึง30,000
นี่
ໂອ້ ພໍດີເລີຍເນາະ ເອົາ
ກາຍໜ້ອຍໜຶ່ງ
<laughs>
ເດ້ ຊິເຕັມ.
ເອົາຫຍັງນີ້ ໝາກມ່ວງນີ້ ສີເຫຼືອງນີ້
ມ່ວງກະແຊບ ເນື້ອເຫຼືອງ.
ຊື້ໝາກສີດາພີ່ນ້ອງ. ແວ່ຊື້ໝາກສີດາ ແລ້ວໄປກິນເນາະ ຍ່າງແລ້ວແວ່ຊື້ໝາກສີດາ.
ໃຈແດງໃຈ
ສີດາຈີນຈຸແທ້ 100%.
ຂາວ.
ວ່າມັນຈະຄ້າຍຄືກັນໃບ ແກຖືວ່ານີ້ເຄື່ອງຫຼິ້ນເດັກນ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ເຄື່ອງຫຼິ້ນເດັກນ້ອຍຖືວ່າເພິ່ນຂາຍປົກກະຕິ.
ລົດຫຼາຍ.
ຖືວ່າໃນຈຸດນີ້ເພິ່ນຂາຍເປັນປົກກະຕິພີ່ນ້ອງ ບໍ່ວ່າຈະເປັນມື້ງານບຸນຕ່າງໆ ທຸກໆຫົວແລງພີ່ນ້ອງ ກໍມາກໍຈະເຫັນແບບນີ້ຜູ້ຊົມ. ກ່ອນອື່ນຕ້ອງຂໍຂອບໃຈ FC ທຸກຄົນທີ່ໃຫ້ການສະໜັບສະໜູນຊ່ອງຢູທູບສະຫວັນບັນນາດ້ວຍດີສະເໝີມາເດີທ່ານຜູ້ຊົມ ເພື່ອຈະໄດ້ຮັບວິດີໂອໃໝ່ໆມາໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ຮັບຊົມໃນຕອນຕໍ່ໄປນີ້ພີ່ນ້ອງ. ກໍຖືວ່າໃນໂຊນນີ້ກໍໄດ້ມີການຄ້າຂາຍປະເພດທອດລູກຊີ້ນ ເຄື່ອງດື່ມຕ່າງໆ ຢູ່ໃນຈຸດນີ້ ເພິ່ນຂາຍທຸກມື້ພີ່ນ້ອງ ມາໂລດ ມາຈັນຮອດອາທິດເລີຍອັນນີ້ ເພິ່ນຂາຍທຸກມື້ປົກກະຕິ. ໃນໂຊນເບື້ອງນີ້ເພິ່ນກໍຈະຂາຍເປັນປະເພດເຄື່ອງຫັດຖະກຳທີ່ຈັກສານເຮັດຈາກໄມ້ໄຜ່ ຫວາຍ ແລະ ອື່ນໆ ຄືທ່ານຜູ້ຊົມນີ້.
ອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນແດ່ ເພິ່ນຈະມີແຮງໃຈ ເຮັງໆ ປັງໆ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ພຸດທັງ
ເອົາສອງໜ່ວຍເລີຍ.
ບັດນີ້ກໍຈະໄປເບິ່ງທາງເບື້ອງນີ້ພີ່ນ້ອງ ອອກໄປເບື້ອງນີ້ກໍຈະໄປທາງຖະໜົນໜອງບອນ. ເບື້ອງຖະໜົນໜອງບອນພີ່ນ້ອງ ນີ້ຄືໄດ້ວ່າເຫັນປະຕູໂຂງ ທາງເຂົ້າປະຕູໂຂງ. ເອົ້າ
ໄປດີ
ໄດ້ ໄປດີ
ພາລູກສາວຍ່າງ.
ນີ້ກຳລັງຕົກແຕ່ງພີ່ນ້ອງ ເປັນເສົາແຂນ ແຂນ ແຕ່ວ່າທາງເບື້ອງໃນພີ່ນ້ອງ ຄືມາເຫັນກ່ອນນັ້ນ ເພິ່ນໃສ່ໂສ້ PVC ສີຟ້າ ບັດນີ້ເພິ່ນສີດສີໃສ່ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ກໍໃສ່ໂຄງແຂນ.
ກໍຖືວ່າ ໂອ້ ຕົບແຕ່ງສວຍງາມທຸກໆປີພີ່ນ້ອງ ນີ້ ກໍຈະເຫັນວ່າງານບຸນນະມັດສະການພຣະທາດຫຼວງວຽງຈັນປະຈຳປີ 2025 ສວຍງາມພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າການຕົບແຕ່ງປະດັບປະດາໃນຂອງທີມງານຂອງເພິ່ນທີ່ມາຕົບແຕ່ງໃນສວຍງາມອີກ ໃນປີ 2024 ເບື້ອງຂ້າງກໍຈະມີຕິບເຂົ້າ ແຕ່ປີນີ້ບໍ່ມີຕິບເຂົ້າ ຫຼືວ່າເພິ່ນຈະເອົາມາໃສ່ເບື້ອງຕາມຫຼັງ ຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງເຮັດໂຄງ ເຮັດແຄນພີ່ນ້ອງ ເປັນເສົາຫຼັກເຂົ້າໄປ. ເປັນຈັ່ງໃດທ່ານຜູ້ຊົມ ນັ້ນກໍແມ່ນເປັນການນຳສະເໜີວິດີໂອຕອນທີ 2 ທີ່ທີມງານຊ່ອງສະຫວັນບັນນາໄດ້ນຳເອົາພາບບັນຍາກາດກ່ອນບຸນນະມັດສະການພະທາດຫຼວງວຽງຈັນປະຈຳປີ 2025 ມາໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ມາຮອດນີ້ກໍນຳສະເໜີວິດີໂອຕອນທີ 2 ຂໍລາໄປກ່ອນ.